Happy birthday.
See what it is?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่บีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่แม่บีบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นวันที่ 9 พฤษภาคมปี 2022 ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ลูน่านั่นเองเลี้ยมพี่ลูน่าอายุเท่าไหร่ลูกวันนี้
8
8 ขวบค่ะ เราสองคนแม่ลูกนะคะ ก็มาแวะซื้อลูกโป่งนะคะ ที่ร้านเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์พี่ลูน่าค่ะ ตอนที่เราไปรับพี่ลูน่าที่โรงเรียน เดี๋ยวเราไปรับพี่ลูน่าด้วยกันค่ะ ชีส come เร็ว ไปหาพี่ลูน่าเร็ว
It's also Ava's birthday today.
เอ้ Happy birthday.
Ava's too.
อ๋อ
It's also Ava B's birthday.
Yeah, happy birthday. How was your day at school? ดีค่ะ birthday girl กินอะไรคะ
Mac and cheese.
Mac and cheese.
Mac and cheese. Mac and cheese.
อร่อยไหมคะ อร่อยกินเสียงดังเราอ่ะเรียม วันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงมั่งคะ
Awesome.
พูดภาษาไทยลูก
Awesome. Just like this. Awesome ค่ะ Awesome ค่ะ
ใครเป็นคนสอนภาษาไทยเมื่อกี้ดีมากเลยค่ะไม่ใช่ว่าอ๋อซ้ำค่าอะไรล่ะลูก เขาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ลูน่าไหม
ค่ะ
เขาทำอะไร ร้องเพลง
แล้วก็เขาให้ pencil.
ให้ดินสอ
Birthday pencil.
นี่ อันนี้คือเค้กของพี่ลูน่าค่ะ
Luna, there's a yummy. Oh. Wait, is it a
ไปนั่งไป นั่ง
ice cream cake? Is that ice cream cake, Daddy? No, it's not.
ไปนั่งไปนั่งเร็ว
เร็วจะไปไปน้องโกวันนี้ของเรียวมาไป birthday วันนี้ของลูน่า birthday
ๆอ่ะเรียมก็ไปนั่งรอสิลูก
เรียมก็ไม่นั่งสิ ไม่มันไม่ติดนะคะ
มันติดอยู่แต่มันเป็นแสงอย่างนั้น
Don't blow it, Liam. It's mine.
Okay, we gonna sing Happy Birthday for Luna. Ready?
One, two,
One, two, three.
one, two, three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Luna. Happy birthday to you. อ่ะเป่าแล้วลูก
Make a wish.
เย้ Happy Birthday ค่ะ หนูชอบเค้กไหมลูก
8 years old.
มันคือไอศครีมเค้กนะนะอืม
Luna has a baby older picture.
Don't touch those are hot. Those are hot.
I want this whole entire piece.
Uh-uh. You cut
Daddy, why are you going in eight pieces?
All right, which one? The L U N or the A?
No, I want the baby Yoda's head.
Okay, I'm cutting that in half too, though.
Ow!
Happy Birthday.
Liam has a big piece.
I do too.
อีกน้อยโตแล้วลูน่าอายุเท่าไหร่คะทีนี้
8. Luna, I love your birthday cake, but it's freezing.
อืม อร่อยไหมเลี่ยม
ค่ะแล้วก็หนาว
มันเย็นหนูเขาไม่เรียกมันหนาว
ของเลียมไอศครีมเค้กมันหนาวแล้วก็เย็น
อือหือ
Mine's melting on this side. Mine's not melting. Mine is.
อืม อร่อยไหมคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ เลี่ยม Daddy
Very good.
อ่ะ here you go. Happy birthday.
Happy birthday.
อ่ะเปิดเลย
Open, open it. See what it is. What is it, Liam?
Daddy เป็นคนห่อ
What?
เปิดดูซิมันคืออะไร Headphone แล้วก็อะไร
Tablet? Sorry, look.
หืม
Yeah, it is. It's from Find.
เออแท็บเล็ตไหนหันมาดูซิมันเป็นยังไง
Like this.
อ๋อ
When do I turn it on? How do I turn it on?
เดี๋ยว Daddy ช่วยลูก
I'll show you.
Daddy เป็นคนเซ็ตมันน่ะ
Open. Daddy, can I play with the tablet too?
ลูกเลียมต้องถามพี่ลูน่านะลูก
Wait a second, Daddy.
Don't break those right
This is too small.
Well, they're for Luna.
อืม Happy Birthday ค่ะลูก
Her head's
Wait, is this like games?
Yeah.
Apps and games.
Can I play
Happy birthday, Luna!
with <gasps> a Star Wars?
All right, she's happy.
<laughs> Thank you. I'm so thanks.
There's a time limit on it for every day, by the way.
What? Games with Star Wars.
เราจำกัดเวลาให้ลูน่าเล่น
1 hour on weekdays, 2 hours on weekends.
What's this? What's this thing?
เล่นได้วันละ1ชั่วโมง แล้วก็ทุกวันหยุดเล่นได้วันละ2ชั่วโมง โอเค
Okay. Wow!
เรียนหนูปีนขึ้นไปทำไมลูก เอาลงมา
Let's see.
Happy Birthday ค่ะ
Back up to Liam. Bum, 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 bum. Fire! <laughs>
อ๋อ เงียบเลยทีนี้ อย่าลืมนะ มันจำกัดเวลานะคะ
Okay.
แค่1ชั่วโมงนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอา
<laughs> Oh my
โอเคค่ะ วันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ วันเกิด8ขวบของลิงน้อยของแม่ โตขึ้นอีกปีแล้ว
Here we go.
โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคน เลียม ลูน่า สวัสดีครับ บ๊ายบายกันลูก 1 2 3 สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Happy Birthday พี่ลูน่าค่ะ
Okay.
เลียม Happy Birthday พี่ลูน่ายังลูก
Happy birthday, Luna.
เลียม สวัสดีครับ บ๊ายบายสิลูก
Bye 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 bye. Uh-oh. Oh.